สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้านะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมคลิปรอบคันของ Yamaha วาย แซด เอฟ R3 สีน้ำเงินดำรุ่นปีผลิตปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเราไปชมโดยรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับรถบ้านเจ้าของเดียวนะครับสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับคันนี้เลขไมล์ใช้งานอยู่ หกพันหนึ่งร้อย กว่าโลแท้ๆเลยนะครับตัวนี้เป็นลาย MONSTER นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับทางร้านขอนำเสนอในราคาพิเศษไปเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะออกรถเอกสารที่จะต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับคันนี้นะครับกุญแจสองดอกสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์ครบเลยนะครับทางร้านเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดแล้วนะครับสมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมเลขไมล์คันนี้แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับสามารถมาชมได้ที่ร้านเราเลยนะครับอยู่ถนนสุขสวัสดิ์หกสิบสองทับสองเลยขึ้นมาสองร้อยเมตรอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้ามองหารถมือสองไว้ใช้งานราคาเร้าใจแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ